playpark dot com Snow Popcorn Present โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกับผัวผม newzkung กับเกม Dragon Encounter นะครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมในมือถืออีกเกมนึงนะครับผมที่ผมเล่นในช่วงนี้นะครับ ก็หลายๆเกมน่าสนใจมากเลยนะ เกมนี้ก็เช่นกันนะครับผม เป็นเกมที่พูดถึงเรื่องราวของมังกรนะครับผม เป็นเกมค่าย Playpark ที่ดูกราฟิกสวยงามมากผมว่าสวยมากนะสำหรับมือถืออะน่าสนใจมากเลย โอเคเอาเป็นว่าเราจะลองเล่นกันนะครับว่าเป็นยังไงกันแน่นะครับผม มา โอเคครับผมในส่วนของการตั้งชื่อตัวละครนะ <laughs> ไอ้ตั้งอะไรดีวะ มังกรกับ raccoon รวมกันเนี่ย แล้วผมเพิ่งเล่นเกม Solar Eclipse มา ก็เอา Solar Eclipse มังกรและคูณผสมกัน เกิดเป็นโซล่าดาคูน <laughs> เป็นการฟิวชั่นที่ลงตัวมากครับผม ก็เป็นการเอาโซล่าจาก Solar Eclipse ดราจาก dragon แล้วก็ raccoon ก็เป็นคูณนะผม รวมกันเป็นโซล่าดาคูนนั่นเองนะครับผม เป็นไงล่ะเทปะล่า ถ้าเกิดคิดว่าเรียกชื่อนี้ยากก็เรียกว่าโซเดียมมาคอมกันได้ครับผม <laughs> สั้นๆง่ายๆดิ โอเคผมก็เข้าสู่หมวดของ tutorial นะครับผม หรือการสอนวิธีการเล่นนะครับผม
좌측 조이 패드를 이용해서
โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับโซล่าดราคูนนะครับผมเวลสามสิบเอ็ดนะครับผมตั้งแต่แรกเลยโอ้โห
캐릭터를 움직일 수 있습니 다.
จัดเต็มครับจัดเต็ม โอเค วิธีเล่นนะครับผมก็คือเลื่อนเมาส์ก็คือใช้นิ้วกดจิ้มที่หน้าจอแล้วเลื่อนซ้ายขวาขึ้นลงคือตามตำแหน่งนะครับผม ต่อไปอันนี้ปุ่มนี้เป็นการหลบ evasion อ่าฮะ ก็คือพุ่งตัวเข้าไปหลบใช่ไหม แล้วตรงนี้เป็นการเขาเรียกว่าอะไร delay skill ใช่ไหมเพราะมันเมื่อกี้มี skill นะครับผมโอเค
상단에 보 이는 내비게이터를 따 라
ทางลูกศรสีเขียวไปนะครับผมลูกศรสีเขียวเดินทางบอก
북쪽으로 이동 하십시 오.
navigator ว่ามี monster โผล่มาโอ้สวัสดีครับผม โอเคฟาดให้หมดเราก็โรโอเคกดคลิกนี่ครับผมตรงปุ่มขวาเป็นการกดโจมตีอ่าฮะโอเค
우 측 하단 의 공격 버튼 으로 적을 물리칠 수 있습니 다.
ซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นในมือถือจะต้องแบบจับสองมือจับซ้ายขวาอย่างเงี้ยจับ
우 측 하 단의 스 킬 버튼 으로 스 킬을 사 용할 수 있습니 다.
มือนึงเคลื่อนที่ทางฝั่งซ้ายมือนึงโจมตีฝั่งขวา มันจะน่าจะง่ายกว่านะครับผมผมต้องกดไปสลับที่การกดโจมตีแล้วไปเคลื่อนที่เมาส์จะยากนิดนึงครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ ในส่วนนี้ผมเชื่อว่าเล่นในมือถือจะง่ายกว่ามากๆนะครับผม โอเคน่าสนใจดีนะระบบมีการต่อสู้นู่นนี่นั่นด้วยแหละอ้าว skill ฟาดถึงกับค้างไปแวบนึงแต่ก็ใช้ได้อยู่ เธอโจมตีเขาเหรอนี่ skill รอฟาดนี่ถึงกับรับ
더 많은 스킬이 활성화 되었습 니다.
รับยาวเลยครับผมโอเคก็
다양 한 공 격으 로 적을 물리치 십시 오.
อีก skill โห skill มาเต็มเลยครับผมโอเค skill ไม้รองเพียบ มาจัดไปเพราะเธอไหมเราฆ่าเดี๋ยวนี้โอ้โห monster ตัวใหญ่เหรอทุบพื้นอืออย่างเท่อย่างแรงครับผมโอเคทางเก่าปิดได้นะโอเคหาจังหวะดีๆ skill นี้เป็นไงบ้างฟาดเป็นทางยาวโอ้ยใจเย็นนะเธอใจเย็นโอเคโอเคใจเย็นนะหลาย skill ด้วยกันนะครับผมก็ tutorial ไม่มาจัดเต็มมากฟาดอะไรเธอไม่โดนเนี่ยอุ้ยฟาดให้ตายหลับ เรียบร้อยโอเคต่อไปต่อไปต่อไปดูซิว่าจะเจอกับตัวอะไรอีกบ้างฮัลโหลสวัสดีครับผมโอ้ไม่กองทัพหนึ่งฟาดให้หมดโอเค ทุบพื้นโอเคบอสนั่นใช่ไหมนั่นคือบอสใช่ปะ กระจายเวทมาเยอะๆงั้นเหรอเดี๋ยวเราเจอท่าพุ่งทะลวงเจนเจนมันต้องหาจังหวะเหมาะโอเคกดถ้าเกิดกดปุ่มใหญ่เป็นการโจมตีธรรมดาใช่ไหม ก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่โอเค skill ฟาดหลับไปก่อนฟาดโอ้ยอดเท่เลยแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเท่แล้วโอ้ยยังมี monster อีกยังไม่หมดยังไม่หมดต้องอู้อะไรเนี่ยโอ้โหสวัสดีจ้าโกเลมจ้าฟาดให้หมด โจมตีหมดรัวทุกท่าท่าไหนมีก็โจมตีจัดมานั่นแหละแหลกครับผม ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทรายนะภาษาอะไรกับ monster แถวนี้ฟาดให้หมดเลยเรียบร้อยโอเคที่เหลือ มาสวัสดียังจะมาไล่เวทอะไรแล้วฟาดให้หลับสามและหนึ่งตัวฟาดตุยหลังอ่ะเฮือ แหกเลยโอเคเรียบร้อยใช่ไหม monster ถูกทำลายหมดแล้วเยี่ยมเฮ้ยก็มันเนี่ยเกมนี้ ไม่เร็วเลยไม่เร็วเลยโอเคอุ้ย มังกรมาโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โอ ใจเย็นนะใจเย็นเจนอะไรกันน่ะเจ้าพวกนี้
이 녀석은
โอ้มีเสียงพากย์มีคำพูดขึ้นมาด้วยนะครับผม มองเห็นปีศาจหลายประเภทเลยอ่ะ
이종 마물로 보이 는 게
ฮะ
역 시 최근 마물들의 힘이 강해지고 있다는 정보가 맞 았 어.
ข่าวที่บอกว่ามีปีศาจแข็งแกร่งมากขึ้นเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย My God
어쨌 든
ยังไงก็ไม่เกี่ยวเจ้าศักดิ์ศรีของรบชาวอีไร
상관없 다. 왕 의 엘리트 전사의 명예를 걸고
แล้วจัดการกับมันให้ได้
물리 쳐주겠다.
คิดจะไฟข้าเหรอ
간다!
ข้าจะลุยเข้าไปแล้วนะ กระโดดฟัน อันนี้ก็เป็น intro ครับของเกม Dragon Encounter นะครับผม ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะ อ่ะดูซิว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ โอเคผมก็เข้าสู่ในส่วนของการเลือกสายอาชีพนะครับผม <laughs> อย่างเท่ว่าสายที่หนึ่งสามกำลังโจมตีมังกรที่อยู่ตรงกลางนะครับผมก็เห็นข้างล่างครับผมเป็นรายชื่อทั้งสามอาชีพใช่ไหมประกอบไปด้วย wizard จอมเวท warrior นักรบแล้วก็ archer คือนักธนูสินะโอเคลองดูซิกดเข้าไปโอ้สองกดนอนนิดนึง <laughs> เบาๆโอเคสาย wizard นะครับผมก็เป็นจอมเวทอะไรอย่างนี้มีค่า Attack Defense Speed นะครับผม Warrior ก็อ่ะ <laughs> ต้องโชว์ท่าต่อสู้เช่นกันโอเคตัวนี้ Defense นำนะครับผมส่วน Speed ต่ำกว่าตัวอื่นนะครับผมส่วน Archer สายนี้ Attack กับ Speed สูงแต่ Defense ต่ำสายยิงไกลอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็ด้านซ้ายก็จะมีเป็นส่วนหน้าตาตัวละครนะใส่เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนดวงตาเปลี่ยนสีหน้าได้อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่าฮะ
신의 가호가 함께하길.
ศาสตร์อ่ะ <laughs> ต้องส่องก่อนคืออะไรโอเคก็ผมว่าผมเลือกสายจอมเวทแล้วกันนะผมสายวิสานะผมชอบจอมเวทนะโอเคดูซิว่าทรงผมไหนน่าสนใจโอเคมีสาวแว่นด้วยสาวแว่นสุดยอดโอเคต้องหาสาวแว่นที่หน้าตาโมเอะโมเอะหน่อยโมเอะโมเอะคิ้วโอเค อันนี้จะใช้ได้อยู่สายตาสีฟ้าๆอ้อนวอนกับทรงผม <laughs> น่ารักครับผมใส่แว่นสีแดงแต่ว่า เด่นอะแว่นเด่นมากเลยโอเคก็สร้างตัวละครนะครับผม เอานี่แหละสาวน้อยเวทมนต์ฟุ้งฟริ้งนามว่าโซราดราคูนนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม อ่าโอเคตรงนี้ก็ปกติตามเกมทั่วไปนะผมมีการ login ประจำวันอะไรอย่างนี้ก็จะได้ item ต่างๆนานานะครับผม โอเคโอ้ยิ่งใหญ่มากเซเลนี่ก็เป็นตัวละครน่าจะเป็นแบบมาแนะนำสวัสดีอะไรอย่างนี้แล้วก็จะเชิญชวนไปทำทำนี่ใช่ไหมทำ quest อะไรอย่างนี้โอเคตามไป <laughs> ตามไปทำ quest ด้วยกันกับเซเลเน่คนนี้นะครับผมอะไรอย่างนี้จ้าจ้าจ้าไปจ้าโอเคต่อสู้เดี๋ยวดูสิ dungeon อืมเริ่มต้นกันที่ dungeon นะครับผม ก็อ่ะจุดนี้ใช่ไหม story mode หนึ่งคนโอเคครับผมก็จะมีในเรื่องเรื่องราวคร่าวๆครับผมซึ่ง <laughs> เอาว่าส่วนนี้ก็ประมาณว่าเหมือนเราเป็นนักรบคนหนึ่งครับนักต่อสู้คนหนึ่งที่ไปอยู่ในป่าแล้วก็ สลบในป่าผมก็เจอมังกรอะไรเงี้ยแล้วของเราหายไปก็เลยต้องไปตามหาของคืนนะครับผมก็เลยไปสู้ที่ดง monster ไปหาของกระเป๋าเราคืนอะไรอย่างงี้ทำนองนั้นนะครับผม ก็เนื้อเรื่องมันจะยาวนู่นนี่นั่นผมก็จะย่อสั้นๆนะครับผม <laughs> จัดรวดเดียวจบเลยอะไรอย่างงี้เพื่อที่จะดูซิว่าตัวเกมเป็นอย่างไรซึ่งผมว่าเอาจริงๆนะไม่ต้องควบคุมก็ได้มากเท่าไหร่นะ ก็เนี่ยคือเล่นไม่ยากหรอกนะ <laughs> เฮ้ยตัวอะไรอ่ะน่ารักอ่ะสวัสดีครับผมมองโอ้ยตีแรงนะเธอนี่ช็อตช็อต เห็นน่ารักน่ารักอย่างนี้ตีมาไม่ไม่ไม่เบานะเนี่ยโอเคก็จะมี monster อยู่ระหว่างทางขวางทางเราอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดตีรัวๆอย่างนี้ได้แล้วก็เดินผ่านไปเรื่อยๆครับผมเป็นการ ปะทะกับศัตรูแล้วก็ อื <laughs> คือเป็น monster ที่น่ารักมากเลยอ่ะคือเกิดมาปั๊บก็ แบบดูฟุ้งฟริ้งอะไรอย่างนี้โอเคลองดู skill สิ skill นี้สายฟ้าฟาดโอเคแรกๆผมว่ารู้สึกใช้ตีธรรมดาน่าจะโอเคกว่า skill ที่สองน่าจะเป็น skill พุ่งตัวแรงนะครับผมเมื่อกี้รู้สึกว่าพุ่งพลาด พุ่งทะลุผ่านเฉยเอ้ยเจอแหละ อุ้ยจู่ๆก็เปลี่ยนโหมดไปเฉยอุ้ยอะไรอ่ะโอ้เจอบอส โอ้ slime ยักษ์นี่คือ slime อ่ะ <laughs> ก็ต่ายน่ารักน่ารักโอเคเล็งเป้าแล้วพุ่งอ๋อเป็น skill หลบใช่ไหมหลบหลีกอ๋อโอเคเป็น skill แบบกรณีที่เราต้องต้องหนีจาก ที่ที่ที่แบบโดนล้อมอะไรนี้ก็ใช้ skill นี้ได้นะครับผมโอเครู้สึกว่าตัวตรงไม่ได้เป็นตัวตีไกลเหมือนกันนะถ้าเกิดเราทิ้งระยะสักพักหนึ่งแล้วก็ ไล่เวทก็ได้นะครับผมโอเคก็ไม่เร็วนะตัวนี้ ได้ทั้งใกล้และไกลไม่ธรรมดาเลยโอเคก็นี่สอนวิธีเล่นไปเรื่อยๆครับผมตัวนี้ก็จะมีขึ้นเป็น rank เป็นเวลาเป็น gold ที่ได้ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้นะครับผมเราจะตามเธอไปนะจ๊ะเซเลเน่เราจะเป็นทาสเธอ <laughs> ให้เธอนำทางเราไปดูซิว่าเกมนี้จะมีอะไรให้เล่นอีกบ้างอะตรงนี้อุปกรณ์อะ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับผมก็น่าจะเป็นเครื่องแต่งตัวแล้วก็อาวุธใช่ไหมอือหืออันนี้ก็เป็นหน้าจัดการอุปกรณ์ต่างๆนานาใช่ไหมครับผมก็สามารถที่จะเลือกของใส่นู่นนี่นั่นได้นะครับอ่าฮะโอเคดูซิว่าทำไงต่อบ้างโอเคคลิกที่คาถานี้ใช่ไหมอันนี้คาถาหน้าตาเหมือนกับคาถาที่เรามีนะผมแต่ว่าพลังโจมตีสูงกว่านะครับผมอือหือ อ่าโอเคก็เปรียบเทียบอุปกรณ์สวมใส่ที่มีอยู่ แต่ละอันจะมี skill fix อยู่ครับผม ability ไม่เหมือนกัน เอฟเฟกต์ด้านล่างอ่าฮะคืออันนี้ใช่ไหม neutral element damage อ่าฮะเอฟเฟกต์ต่างๆนะใช้วิธีใช้ก็อยู่ที่ dungeon โอเคครับผม ส่วนนี้ก็จะมีอ๋อข้างล่างมีเขียนว่าเอฟเฟกต์ที่ว่าคืออะไรกันแน่ อืมโอเคพอกดสวมใส่ปั๊บก็จะเปลี่ยนมาใส่อันที่โจมตีดีกว่าแทนนะครับผมโอเคดีมากเก่งมากโอเคตอนนี้ก็เรียนรู้ stat skill ต่อไปนะครับผมก็ ต้องไปต่อสู้ใช่ไหมไป dungeon อะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตดูซิว่าในนี้มีอะไรบ้างที่ทำได้อ่าโอเคกดคลิกกดหมุน spin ไล่ราวตัวละครได้กดให้มันโจมตีได้
신의 가 호가 함 께하 길.
act ท่าต่างๆนานาได้อืมอย่างสวยอย่างงามข้างหลังมีตัว warrior กับตัว archer อยู่ซ้ายขวาครับผมซึ่งกดไม่ได้น่าจะเป็นเนี่ยไอ้ข้างล่างเขียนว่าเมืองแสดงว่าต้อง เวลมากกว่านี้ครับผมปลดล็อกนี่นั่นก่อนถึงจะกดได้นะครับผม
신의 가 호 가 함 께하길.
โอเค mission ภารกิจที่เราทำได้ถ้าเราเคลียร์นู่นนี่นั่นสมมติว่าเคลียร์ dungeon ครบกี่เท่าไหร่ก็จะได้ของตามนี้ใช่ไหมรับทราบ อันนี้มีเมลเพิ่มโอเคได้ตังค์หนึ่งพันโกโดมาก่อนนะครับผมนะตังค์เข้าเรียบร้อยแล้ว ร้านค้ามีป้าร้านค้าไม่ได้ต้องเก็บเวลเพิ่มเติมใช่ไหม ได้เลยมี Special Dungeon Extra ผมว่านั่นเข้าไม่ได้นะเพราะว่าต้องรอเวล up ขึ้นไปเรื่อยๆโอ้โห น่าสนใจนะผมว่าคือมันเป็นเกมมือถือที่ให้ความรู้สึกเหมือนเกมออนไลน์ครับผมคือมันแนวดีอะกราฟิกสวยแล้วก็ระบบแบบดูคล้ายๆเกมออนไลน์นิดนึงอะคือแบบมันมีกลิ่นอายของเกมออนไลน์ไม่เหมือนใครเลยอะน่าสนใจดีนะผมว่าเดินทางต่อไป Symbiotic Relationship ความสัมพันธ์เนาะที่แปลกๆโอเคจำ fix skill ที่ว่าได้ไหมอ่าฮะวิธีการใช้งานง่ายมากอ่ะว่าไงนี่ fix skill ตรงนี้
신의 축복을.
ใช้งานก็คือลด เอ็ม พี เอ็ม พี ลดเยอะมาก โอ้โห น่าจะเป็น skill ที่น่าสนใจนะสำหรับอาวุธแต่ละอันใช่ไหม แล้วก็เรื่อง potion อ่ะฮะโอเคมันจะสอนวิธีการกิน เอ็ม พี เพิ่ม โอเค นิดนึงครับผมโอเคมี delay เวลาพอสมควรนะเนี่ยสำหรับ เอ็ม พี เพิ่มโอเค แล้วในกรณีที่ เอ็ม พี จะลดเยอะก็ใส่มาซึ่งใส่ได้แค่ห้าชิ้นเท่านั้นโอ้โห ไม่เกินห้านะครับผมต่อครั้งรับทราบโอเค อันนี้ก็ไปต่อนะครับผมลอง skill ต่อไปโอเคสวัสดีเราสลามฟุ้งฟริง คือเกมแต่ละเกมมันจะมีตัวมัสคอตของแต่ละเกมซึ่งเกมนี้ผมเชื่อเป็นตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมีนี่เลยเหรอมีตุยลังแล้วเธออย่าโอเคเรียบร้อย เดินทางต่อไปนะครับผมสวัสดี say hi แต่ละตัวละครโอเค เราจะรออู้มีตัวสีดำด้วย อุ้ย ฟาดนี่อันนี้เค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  อ่ะ ยิงยิงยิงเอา อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคดีมาก เดี๋ยวจะมาจะเดี๋ยวจะอุ้ยทะลุกล่องเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับผมลองดูว่าไอ้ skill ไอ้ skill ของอาวุธนี่มันเป็นไงกันบ้างโอเคถอยกันนะถอยกันนะถอยถอยถอยโอเคหันหน้ามา skill อาวุธ
신의 축복을.
อึ๊บ นี่น่าจะเป็นอ๋อน่าจะเป็นการ buff เพิ่มใช่ไหม buff buff เอ่ออาวุธของเราโอเคตีแรงขึ้น นิดนึงอะไรอย่างงี้ครับผมโอเค มันเป็น skill buff <laughs> นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ skill โดยตรง ก็แต่เป็น skill ที่เปลือง เอ็ม พี พอสมควรนะ โอเคเข้าสู่ด่านบอสแล้วใช่ไหมเนี่ยกระต่ายสีผมไม่ใช่เว้ย Seed Warrior เมล็ดพันธุ์นักรบ งั้นเถอะใช่ไหมใกล้เลยจ้า level up แล้วจ้าฟาดเลยจ้ามาใกล้ทำไมล่ะจ้าโอ้ โหโหดโหดโหดลุกขึ้นมาฟาดฟาดระยะใกล้เนี่ยหลับไปซะเมล็ดพันธุ์นักรบจ้าเอาตายหมดเลยพอเราเข้าบอสแล้วมันจะตายหมดใช่ไหมอือหือ โอเคผมก็ในส่วนของเรื่องราวมันก็พูดถึงที่มาที่ไปของสถานการณ์บางอย่างอะไรอย่างนี้นะครับผม <laughs> ผมจะไม่ spoil กัน <laughs> ส่วนนี้คืออยากจะแอบ ในส่วนของเรื่องราวเกมนี้นะครับผมผมข้ามไปเนื่องจากว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะไปลองเล่นเองดีกว่านะครับผมมันจะมีเกี่ยวกับพวกมังกรว่าแต่ก่อนเป็นมิตรอะไรอย่างนี้มาจู่ๆก็มีปัญหาก็มีพูดถึงหมู่บ้านนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหานี้นะครับผมแล้วก็อะไรทำนองนี้นะนะ <laughs> เป็นเรื่องราวที่แบบต่อๆกันมาเรื่อยๆก็อยากให้ทุกคนลองศึกษากันดูเองนะครับผมโอเคต่อไปตรงนี้อุปกรณ์มีอะไรอีกเพิ่มเติมมา ก็ส่วนนี้พัฒนาอุปกรณ์อืมพัฒนาอุปกรณ์งั้นเหรอตรงไหนเอ่ยอืมโอเคแล้วนั้นไงด้านขวามี enchant rank up evolution โอเคลอง enchant กันก่อนนี้กันนะครับผม enchant เหรอ โดยใช้ผลึกสีเขียวนี้อืมกด enchant ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีอ่าฮะตามลำดับเลเวลใช่ไหมอืมก็ถ้าเกิดเป็นคาถาอาวุธก็โจมตีครับผมถ้าเกิดเป็นเกราะเสื้อผ้าก็จะเป็น defense ใช่ไหมอ่าโอเค get อยู่ ก็เอาต่อไปสอน evolution พัฒนาเหรออืมเมื่อกี้นี้อันที่สามใช่ไหม ก็ evolution ก็คือ enchant เต็มก็สามารถที่จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งได้ อืมไหนดูซิอ่ะกดเหมือนเดิมครับผม เสร็จแล้วปุ่มนี้ evolution ก็คือเราเวลสามเต็มแล้วนะครับผมสำหรับคาถาวิสาดอันนี้กดกด enchant ได้ โอเคจะมีปุ่มบวกขึ้นมาอ่าฮะ evolution ก็ใช้อาวุธที่มีระดับเดียวกันก็คือดาวเท่ากันใช่ไหมหนึ่งดาวเท่ากันสำหรับการอัพตัวกับอัพคาถาหนึ่งดาวอ่าฮะก็คือใช้นี้คาถาที่หน้าตาเหมือนกันนะผมแต่ว่าไม่ได้อัพเวลหนึ่ง เอ็ม สาม เอ็ม สาม เอ็ม สามครับผมเอามาอัพอันนี้ปั๊บก็จะกลายเป็น คาถาสองดาวครับผมอืม attack ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเก้าสิบเก้านะครับผมซึ่งถ้าเกิด enchant เต็มก็จะเพิ่มเป็นร้อยสามสิบเอ็ดได้นะครับผมสังเกตว่าเลเวลด้านซ้ายก็เป็นหนึ่งทับสิบใช่ไหมก็คือ enchant ให้ไอ้ผลึกเขียวสิบอันนะครับผมผมว่างั้นนะ มีขึ้นข้างล่างก็เขียนว่า cooldown นี่ไงคือไอเอฟเฟกต์พิเศษของมันเป็นการ เพิ่ม defense สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าวินาทีนะครับผมลดการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะมี cooldown ยี่สิบห้าวิอ่าฮะ ซี เอ็ม พี หกสิบ อืมนี่คือ skill ประจำอาวุธใช่ไหมอืม โอเคโอเค แล้วขาดอะไรบางอย่างอ๋อโอเคขาด rank up ไปนะครับอีกอย่างนึง อ่ะ rank up อีกวิธีหนึ่ง ability ที่ซ่อนอยู่ของ elevation โอเค rank up นะครับผม ก็คือใช้หิน rank up stone ในการอัปเกรดอาวุธได้เช่นกันนะครับผมเป็นการดึงเอาความสามารถพิเศษของอาวุธเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม อ่ะ กดไปปั๊บ เสียตังค์อัปเกรดปุ๊บก็จะได้อาวุธที่มีแรงเพิ่มขึ้น ก็คือเหมือนกันตีบวกใช่ไหม โอเค ตีบวกเพิ่ม attack อะไรอย่างนี้ แล้วก็เพิ่มค่านู่นค่านี่เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ อือหือ ต่อไป skill โอเค ต่อไปเป็นส่วนของ skill นะครับผม เป็นการใช้ท่าทางต่างๆนานา ใช้ skill ต่างๆนานาให้โจมตีรุนแรงขึ้น skill หมู่อะไรอย่างนี้นะผมที่เห็นในตอนช่วงแรกๆนะครับผม โอเค ได้ skill เพิ่มเติมแล้วใช่ไหมตอนนี้ ก็มีทั้ง Active และ Passive นะครับผม โจมตีแบบกดเองหรือไม่ก็ auto อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ โอเค ก็กดขวาล่างเป็นการเรียนรู้นะครับผม skill นี้ Thunderstorm สายฟ้าพายุ อ๋อฮะดีมากดีมากแข็งแกร่งขึ้นแล้ว อย่าลืมกด skill อัปเกรดด้วยนะอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็น skill โจมตี มีใช้ เอ็ม พี ด้วยนะครับผม มี cooldown นู่นนี่นั่น แล้วก็ skill พวกนี้ก็จะล็อกอยู่ ต้องเรียนรู้มีเรื่องเพิ่มเติมมากขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ราคาก็จะแพงขึ้นด้วยนะครับผม กว่าจะใช้ได้อะไรอย่างนี้นะ ส่วน Passive Skill ก็คือ skill ติดตัวนะครับผมก็คืออัปเกรดปั๊บก็คือไม่ต้องใช้ skill ก็ได้ครับผม เพิ่มค่าโดยตรงนะ อย่างเช่นอันนี้ก็ลด cooldown ลดอีกอะไรอย่างนี้นะครับผมและอันหนึ่งก็มีตีแรงขึ้นอะไรอย่างนี้ ป้องกันเพิ่มขึ้น แล้วก็พวกเร็วโจมตีเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ส่วนนี้ก็ต้องรอให้มีตังค์มีเวลมากขึ้นถึงจะใช้ได้นะครับผมเอาว่าอัปเกรดอันแรกก่อนนะ ให้ cooldown น้อยลงอะไรอย่างนี้นะผมอันหนึ่งยังอัพไม่ได้นะ โอเคเอาเป็นว่าผมไปลุยต่อเลยกันนะผมเอาอีกสักด่านหนึ่งนะดูซิว่าจะเป็นไงต่อครับผมด่านนี้หนึ่งขีดสาม Rumor Surrounding the Town ข่าวลือที่ลามไปทั่วทั้งเมืองแล้ว ข่าวลือกันแน่ก็ต้องไปติดตามกันในเกมนี้เองนะครับผม <laughs> ลองเล่นกันดูเองนะครับ ในเรื่องก็อย่างที่เห็นนะประมาณนี้คือผมกดข้ามๆรัวๆมันจะมีอะไรนะมากมายไก่กอง กด skip ข้ามเลยกันนะครับผม อ่ะถึงจุดนี้แล้ว อันนี้ก็มีบอกการต่อสู้ลำบากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อือหือก็มี buff อ๋อ มีการใช้ buff ด้วยนะครับผมทางด้านซ้ายจะเป็นการกด buff เสียตังค์กด buff เพื่อเพิ่มความ attack เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้เพิ่มนู่นขั้นนี้เพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนะครับผมเลยเสียตังค์ไปอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ดูซิว่าจะเป็นไง โอเค จะเล่นด่านนี้ทิ้งท้ายนะครับผม Rumor Surrounding the Town ดูซิด่านนี้เป็นยังไง Hello สวัสดีครับผม monster มาแล้วเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ raccoon ไหมเนี่ยสวัสดี raccoon ก็ขอโทษนะครับต้องไปต่อ มี raccoon ด้วยเหรอ น่ารักอ่ะแบบ slime raccoon ใช่ไหม ฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งอะเกมนี้ โอเคไปต่อนะครับผม เข้ามาเลย เราผักผลไม้ฟาดให้หมด เรียบร้อย โอเค skill เนี่ย skill ฟ้าผ่าเดี๋ยวเราลองดูมั้งนะ น่าจะโอเคนะ น่าจะน่าสนใจดี โอเค สวัสดีครับผม มาลองฟ้าผ่าด้วยกันไหม นี่เนี่ยโอ้โห เฮ้ยแรมอะ เฮ้ยเจ๋งเฮ้ยแรงมากเลยอะ ฟาดให้หมด raccoon ไปไหนแล้ววะอยากเจอ raccoon อะ มาหาได้ปะอยากเจอ อยู่ไหนวะอยู่นี่นี่อุ้ยมาแล้วโอบอสสลามมาแล้วเหรอสลามทำไมเขาไม่ต้องการสลามฟาดเลยอีกทีนึงก็จะตายแล้วเฮือเต็มเต็ม บอลเกงกีลาก่อนครับผมบ๊ายบายเรียบร้อยสบายสบายครับผมข้ามในเรื่องนะครับผมพอเล่นเล่นไปเริ่มติด <laughs> เริ่มติดแล้วโอเคผมนี่ก็เป็นวิธีการเล่นคร่าวๆสำหรับเกม Dragon Encounter นะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็มีลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมลองโหลดกันเล่นได้เลยนะครับผมทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับผมเอาว่า part นี้ก็จบแค่นี้นะครับผมโอเคครับผม see you next time นะครับไปละบ๊ายบาย ฟาดก่อนร้านนะจ๊ะ